สิบ มอเตอร์ไซค์ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะเปิดตัวในประเทศไทยมีอะไรกันบ้าง part ที่หนึ่ง สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย วันนี้ครับ อยากจะมาพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่เตรียมจะเปิดตัวขายในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบสี่ ว่ามันจะมีอะไรกันบ้าง โดยใน part ที่หนึ่งนี้ ผมขอแยกออกมาเป็นรถของทางฝั่งค่ายญี่ปุ่นแล้วก็เอเชียกันก่อน เนื่องจาก list รถถือว่ามีอยู่มากพอสมควรเลย โดย สาม รุ่นแรกที่เราจะมาพูดถึงกันครับ เป็นรถจากทางค่ายปีกนกทั้งสิ้น ที่เปิดตัวไปในงาน อีคมา สองพันยี่สิบสาม ที่เพิ่งผ่านมาช่วงปลายปี โมเดลแรกก็คือ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งพัน Triple R Fireblade เอส พี รถ Superbike ปี สองพันยี่สิบสี่ จากทางค่ายปีกนก ที่จะมีการอัปเกรดในส่วนของชุด fairing ภายนอก ในส่วนของ Aerodynamic ใหม่ โดยรายละเอียดเราจะพอเห็นได้ครับว่าชุด winglet ใหม่นี้ก็จะได้แรงบันดาลใจมาจากรถแข่งของ MotoGP ต่อกันในรุ่นที่สองครับ ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ Super Sport หกร้อย ซี ซี จากทางค่ายปีกนกที่สามารถลากขายไปต่อได้ด้วยการปรับปรุงค่ามาตรฐานไอเสียให้มันผ่าน Euro ไฟว์ ที่เข้มงวดยิ่งขึ้น นอกจากนั้นเลยนะครับ ตัว detail รถรายละเอียด fairing อะไรต่างๆ ก็ยังคงเหมือนเดิมกับตัวโฉมปัจจุบัน โมเดลต่อมาโมเดลที่สาม Honda Africa Twin ใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งในรุ่น Africa Twin นี้ครับ มันจะมี สอง รุ่นย่อย ประกอบไปด้วยตัว หนึ่งพัน แล้วก็ตัว Adventure Sport รายละเอียดของตัวใหม่นี้ก็ถือว่ามีเพิ่มขึ้นมาพอสมควรครับ ทั้งในส่วนของการเพิ่มตัวโช้คอัพแบบปรับไฟฟ้าให้มาตั้งแต่รุ่นธรรมดา โดยตรงนี้ครับเป็นตัวเลือกได้ แล้วก็ในรุ่นท็อปเนี่ยก็จะมีการลดขนาดของวงล้อทางด้านหน้า ยี่สิบเอ็ด นิ้วให้ลดลงเหลือ สิบเก้า นิ้ว ดูจะเหมาะกับการขับขี่บนทางดำมากยิ่งขึ้น ต่อกันที่โมเดลที่สี่ครับ ข้ามมาทางฝั่งค่ายส้อมเสียงกันบ้าง กับรถในเครื่องยนต์ ซี พี ทรี ตระกูล Master of Torque ก็คือ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เก้า โฉมปรับใหม่ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกจากรายละเอียดภายนอกที่ปรับแบบชุดใหญ่แล้วนะครับ หน้าตาเท่าที่เห็นเนี่ยมันก็จะดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น แต่ก็ได้มีการปรับในส่วนของท่านั่งสไตล์การขับขี่ให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วย และไม่เพียงเท่านั้นครับ ปกติเนี่ย line-up โมเดลรุ่น เอส พี ที่เป็นรุ่นย่อยอ่ะมันจะเปิดตามหลังมาประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ แต่ว่าในตัว สองพันยี่สิบสี่ นี้เรียกว่าเปิดแทบจะพร้อมๆกันเลย จุดนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่ถ้าเกิดเปิดในไทยครับ อาจจะมาพร้อมกันให้เลือกเลยทั้ง สอง รุ่นย่อย ต่อกันที่โมเดลที่ ห้า เอ็กซ์ เอส อาร์ เก้าร้อย จี พี รถในสไตล์ของ Retro สะท้อนภาพตัวแข่ง จี พี ในยุค แปดสิบ ศูนย์เก้าศูนย์ แน่นอนมันใช้พื้นฐานเครื่องยนต์ ซี พี ทรี มาจากตัว เอ็ม ที ศูนย์เก้า เช่นเดียวกัน แต่จุดนี้น่าจะโดนใจคอสปอร์ตที่ชื่นชอบในสไตล์ของรถคลาสสิกได้เป็นอย่างดีเลย ขยับต่อมาโมเดลที่ หก ครับ ข้ามมาทางฝั่ง Suzuki กันบ้าง Suzuki จี เอส เอ็กซ์ แปด อาร์ ตัวนี้ถือว่าเป็นการต่อยอดจากตัว แปด เอส ร่าง Naked นะครับ ที่ได้เปิดไปปลายปี สองพันยี่สิบสอง ปลายปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ก็ได้คลอด line up สปอร์ตออกมา กับรูปโฉมแบบ Full Fairing แต่ว่าจะเป็นไฟโคมโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แบบ สอง ตา เหมือนกันกับร่างแฝดตระกูล Naked ของเขา ตรงนี้เราก็คาดว่าน่าจะมาช่วงไทม์ไลน์เดียวกับตัว แปด เอส เมื่อปีก่อนก็คืออาจจะเข้ามาโชว์ในไทยครับ ช่วงงานมอเตอร์โชว์ที่จะถึงนี้ แล้วค่อยมีการเปิดเคาะราคาขายอย่างเป็นทางการตามหลังมา ต่อกันที่อีก สอง โมเดลจากทางค่ายอินดี้อย่าง คาวาซากิ ก็คือตระกูล ห้าร้อย ใหม่ ประกอบไปด้วย Ninja แล้วก็ Z ที่คาดว่าจะมาทำตลาดแทนที่ของตัว สี่ร้อย ในปัจจุบัน อย่างไรก็ดีครับ ตรงนี้เราคงต้องมารอดูรายละเอียดกันในอนาคตว่ามันจะเข้ามาทำตลาดจริงไหม หรือว่าในประเทศไทยเนี่ยจะมาพร้อมกับความจุเพียงแค่ช่วง สี่ร้อย ซีซี เพื่อจะให้ผ่านตามข้อกำหนดในเรื่องของใบขับขี่ Big Bike คงต้องมารอดูกันต่อไปครับ แต่ที่แน่ๆ ต้องเรียนตามตรงว่าเขาดูจะเสียเปรียบทางค่ายคู่แข่งอยู่พอสมควรจากการที่ยังใช้โช้คอัพแบบหัวตั้งทางด้านหน้ารวมไปถึงระบบเบรกครับ ทางด้านหน้าก็ยังเป็นจานดิสเดี่ยวอยู่เลย แถมเป็นปั๊มคาลิปเปอร์เพียงแค่ สอง pot ด้วยกัน ขยับต่อมาครับ อีก สอง รุ่นจากทางค่าย Royal Enfield Make Life a Gun ซึ่งถือว่าเป็นรถจากทางฝั่งเอเชียเหมือนกันครับ โมเดลแรกก็คือตัว Himalayan สี่ห้าศูนย์ ที่ถือว่าเป็นรถในสไตล์ Adventure มากับเครื่องยนต์หม้อน้ำ ถือว่าเป็นโมเดลแรกของทางค่ายเขาเลย และตรงนี้ครับทางทีมงาน MotoRival เราได้มีโอกาสไปร่วมทริปเปิดตัวพร้อมทดสอบครั้งแรกในโลกที่อินเดียไปแล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่รับชมครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบน และปิดท้ายกันโมเดลที่ สิบ ครับ ก็คือ Royal Enfield Shotgun หกห้าศูนย์ ที่จะใช้พื้นฐานมาจากตัว Super Meteor หกห้าศูนย์ มาทำในสไตล์ของรถแนวแบบ Bobber ตามสไตล์ของนักเลงบริติชมากยิ่งขึ้น จบลงแล้วครับ กับรถใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะเปิดตัวในไทย part แรก และไว้เดี๋ยว part ต่อไปครับ ทางทีมงานเราจะมาอัปเดตในฝั่งของทางรถต่างประเทศอย่างเช่นรถยุโรปกันบ้าง ยังไงก็ฝากทุกคนครับ ติดตามที่ Channel MotoRival ของเราให้ด้วยทุกช่องทางออนไลน์กันเลยครับ วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ